Do what you can when you can. Do it.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม อาร์ม เอฟ เอ็กซ์ ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำจุดทำกำไรให้กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็น จุดทำกำไรขั้นเทพเลยนะครับ ที่เรียกว่า divergence นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักนะครับว่า divergence คืออะไร ผมก็จะขออธิบาย คร่าวๆนะครับ divergence เนี่ยมันก็คือความขัดแย้งนะครับ ระหว่างกราฟราคากับตัว indicator นะครับ ว่ามันไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสองรูปแบบนะครับ ก็คือรูปแบบแรกนะครับ จะเรียกว่า divergence ขาขึ้น ส่วนรูปแบบที่สองมันจะเรียกว่า divergence ขาลงนะครับ คราวนี้เราลองมาดู divergence ขาขึ้นนะครับ ว่ามัน มีลักษณะยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆดู ดูตามในรูปนะครับ คือด้านบนเนี่ยจะเป็นกราฟราคา ซึ่งกราฟราคาเนี่ยก็จะมองเห็นว่าราคามันเป็นเทรนขาลงใช่ไหมก็คือว่าราคาไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในจุดที่ผมตีเส้นไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าดู indicator ด้านล่างเนี่ย indicator ด้านล่างนี้จะเรียกว่า MACD นะครับ ตัว indicator ด้านล่างเนี่ย มันมีการยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้มันเกิดความขัดแย้งกันนะครับ ระหว่าง กราฟราคากับ indicator กราฟราคาต่ำลงแต่ indicator สูงขึ้นนะครับ อันนี้จะเรียกว่า divergence ขาขึ้น ก็แปลว่า เทรนเดิมนะครับจะเป็นเทรนขาลง แล้วเกิด divergence ขาขึ้น ก็คือมันจะกลับตัวนะครับเป็นขาขึ้น ถ้าสังเกตดูตรงนี้นะครับ ยกตัว indicator MACD เนี่ยยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ พอมาถึงจุดนี้นะครับ ราคาก็ดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรงเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น divergence ขาขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ตัว divergence ขาลงก็คือจะตรงกันข้ามกันนะครับ ถ้าสังเกตดูตรงนี้นะครับ อันเนี้ย ราคาเป็นเทรนขาขึ้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ขึ้นมากระชากสูงขึ้นมาอีก แต่ว่าตัว MACD ที่เป็น indicator เนี่ย คือดูดูยอดตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ราคาตรงเนี้ยราคาต่ำกว่านะครับ แต่ถูกกระชากขึ้นไปราคาสูงกว่า แต่ว่าตัว indicator เนี่ยอยู่ต่ำกว่าราคาเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับทำให้เกิด divergence ขาลง ก็แปลว่าตรงนี้เป็นขาขึ้นมาอยู่ เกิด divergence ขาลงนะครับทำให้หลังจากนั้นเนี่ย ราคาก็ถูกเทลงมาตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเครื่องมือที่ใช้ในการหาสัญญาณ divergence เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นที่นิยมนิยมนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ตัวนะครับ นั่นก็คือตัวแรก ก็คือ MACD หรือว่าเทรดเดอร์บางท่านเนี่ยก็จะเรียกว่า MACD นะครับ ตัวที่ สอง ก็คือ อาร์ เอส ไอ นะครับ แล้วก็ตัวที่ สาม คือ Stochastic นะครับ ทีนี้การมองหาสัญญาณ divergence ด้วยสายตานะครับ ก็อาจจะยัง มีความไม่แน่นอนหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นเทรดเดอร์มือใหม่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่มั่นใจนะครับผมก็เลยมี indicator ตัวหนึ่งนะครับมาแจกให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อใช้ในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ Download นะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ไป Download ไฟล์มานะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆ Download ไฟล์มาได้แล้วนะครับอันนี้ผมเป็นการยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆ Download ไฟล์มาได้แล้วแล้วอยู่ในโฟลเดอร์ Download นี่นะครับนี่คือไฟล์ที่เพื่อนๆ Download มาได้นะครับ ได้ไฟล์มาปั๊บเพื่อนๆก็เข้าไปที่ โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับแล้วก็ คลิกที่ไฟล์นะครับแล้วก็ Open Data Folder นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ เอ็ม คิว แอล สี่ นะครับเข้าไปในโฟลเดอร์ Indicator นะครับ เพื่อนๆก็ เอาไฟล์ เอาไฟล์นี้นะครับไฟล์ชื่อ MACD Histogram เนี่ยนะครับก็คือว่าลากมาใส่ ไว้ใน โฟลเดอร์ Indicator นี้นะครับ อันนี้พอดีผมมีอยู่แล้วมันเลยขึ้นถามให้ replace นะครับ เพื่อนๆก็แค่มาลากไว้ในนี้ปั๊บ แล้วก็กลับไปที่ ในหน้าโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ เพื่อนๆต้อง เปิดตรงนี้นะครับเพื่อเอา Navigator ออกมานะครับแล้วก็มองหา MACD Histogram ตรงนี้นะครับ คือถ้าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมองไม่เห็นก็อาจจะใช้วิธีการปิดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ แล้วก็เปิดขึ้นใหม่นะครับหรือว่าจะคลิกขวา แล้วก็ใช้คำสั่ง refresh นะครับอันนี้นะครับมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ พอได้ไฟล์นี้มาแล้วเพื่อนๆก็ลากมาใส่ ในช่องกราฟได้เลยแล้วก็ตอบโอเค อ่าก็จะได้เป็นเดี๋ยวผม ปิดจอ ปิดกล้องโอเค ตัว Indicator MACD Histogram ตัวนี้นะครับ มันจะดีตรงที่มันจะแจ้ง ว่ามี divergence ขาขึ้นหรือว่า divergence ขาลงให้กับเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับโดยที่จะมี ลูกศรขึ้นให้เราเห็นเลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ดูว่าราคาเนี่ยในกราฟราคานะครับราคายกตัวสูงขึ้นแต่ว่า indicator เนี่ย MACD Histogram เนี่ยมัน เตี้ยลงนะครับหรือว่าต่ำลงก็ทำให้เกิดสัญญาณ divergence ตรงนี้นะครับผมจะลองยกตัวอย่างว่าเนี่ย มี divergence แจ้งเตือนเราตรงนี้ละ ตรงที่ราคา ทองอยู่ที่หนึ่งสามสองสองนะครับ เราอาจจะเข้าเซลล์ตรงนี้นะครับแล้วก็ take profit สัก โดยส่วนใหญ่แล้วทองจะวิ่งกันโดยประมาณนะครับอย่างน้อยๆก็มีสิบเหรียญนะครับ แต่อันนี้นี่ จากหนึ่งสามสองสองลงมาที่ หนึ่งสามศูนย์ห้าเลยนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ต่อมาแจ้งเตือนเราอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงที่ ทองราคาหนึ่งสามามสี่ศูนย์นะครับโอ้โหคราวนี้ ไหลยาวเลยครับลงมาหนึ่งสองแปดหก หรือว่าเดี๋ยวเราลองดู ย้อนกลับไปนะครับเป็นการ back test อ่าตรงตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็น divergence ขาขึ้นนะครับ ช่วง กลางกลางปีที่แล้วที่ <laughs> ทองไหลลงมาโหดมากเลยทีเดียวนะครับต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่าก็จะเห็นว่าราคาตรงนี้นะครับ ต่ำลงเรื่อยๆแต่ว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี Histogram เริ่มยกสูงขึ้นนะครับถ้าเรามองด้วยตาเนี่ยเราอาจจะ ไม่ไม่สังเกตเห็นนะครับแต่ว่าพอเราใช้ Indicator เอ็ม เอ ซี ดี Histogram เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเราแบบนี้นะครับก็เห็นว่า อ พอเกิดสัญญาณเนี่ยราคาก็โดนทุบหนักลงมา อีกนะครับเพื่อเป็นการสะบัด เรียกว่าเขย่า เขย่ารายย่อยทิ้งนะครับ อ่าแล้วก็เป็นการไซด์เวย์หลังจากนั้นเนี่ยอือหือก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> ก็ได้กันเป็นกอบเป็นกำนะครับผม เนื้อหาของจุดทำกำไรขั้นเทพนะครับหรือว่า Divergence ก็จะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้ก่อนจากกันนะครับก็ตาม ธรรมเนียมนะครับผมก็อยากจะฝากประโยคสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆไว้สักหนึ่งประโยคนะครับ ว่าความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตนะครับก็คือการที่เราเนี่ยพิชิตสิ่งที่คนรอบข้างเชื่อว่าเราทำไม่ได้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับแล้วก็ได้ เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ไป ใช้ทำกำไรแบบเทพๆกันนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับกด ปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Can't do it like that. Can't do it like that, baby.